สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีวันหยุด นักขัตฤกษ์นะครับสวัสดีวันหยุด วิสาขบูชานะครับผม วันนี้ผมพาเจ้ามดแดงนะครับ กับเจ้ามดตะนอย หรือว่าเจ้าสี่นะครับ มาในหมายเดิมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าสระว่ายน้ำนารายานะครับ ตรงนี้เป็นหมายนกดีนะครับ พี่น้องครับ เป็นหมายนกที่ เอาไปเลี้ยงและเป็นต่อ ทุกตัวนะครับ ที่ผมได้ไปจากตรงนี้นะครับ ผม ก็ วันนี้ผมจะมาลง ที่เดิมนะครับ แต่แถวนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวแต่ตัดหญ้านะครับ ก็จะขึ้นเจ้าสีนะครับ บนสายไฟนะครับ บนสายไฟนี้นะครับ มาตามดูกันนะครับพี่น้องครับว่า เจ้ามดแดงนะครับ กับเจ้ามดตะนอยนะครับ จะสามารถ พาเฉลยมาฝากพี่น้องได้ไหมนะครับ พี่น้องครับ นู่นนะครับ นกเขา นั่งอยู่ตรงหลังคานู่นนะครับพี่น้องครับนู่น นะครับ แล้วก็ตรง สายไฟนู่นอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับพี่น้องครับไปกันครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม ครับพี่น้องครับ เจ้าสีก็เก็บ เฉลยได้นะครับ วันนี้นะครับ มันมาขันสู้กับเจ้าสีกับเจ้ามดแดงนะครับ แต่ว่ามันเลือกที่จะเหยียบพะเนียดนะครับ เจ้ามดแดงก็อยู่ข้างล่างนะครับ เจ้าสีอยู่ข้างบน
เดี๋ยวลงมาดูตัวตนกันนะครับพี่น้องครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ เฉลยของ เจ้าสีนะครับ นกมันเลือกที่จะเหยียบพะเนียดนะครับพี่น้องครับ มาขันอยู่บนสายไฟนะครับมาสองตัวนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ก็เป็นนกที่กำลังถ่ายขนนะครับ ก็กำลังถ่ายขนอยู่นะครับโดนไอ้นั่นบาดนิดนึงนะครับ นี่ครับ เฉลยของเจ้าสีนะครับวันนี้นะครับในวันหยุดวัน วิสาขะ รู้สึกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะตั้งเจ้ามดแดงอีกสักแป๊บนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ดูแล้วว่ายังมีนกมาสู้อยู่นะครับ ครับพี่น้องครับก็เป็นนกลูกนะครับ กับนกตัวเมียนะครับ ลงมาสองตัวนะครับ ส่วนตัวผู้ เจ้า สี่จัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มันมีอีกตัวนะครับ ผมเลยตั้งมดแดงต่อ แต่ว่าน่าจะเป็นนก ต่างถิ่นนะครับ มัน มาขันขันแล้วก็มันไปนะครับ ก็เก็บนะครับ หมายนี้นะครับ เป็นนั้นว่านกตัวหมาตัวผู้นะครับ ตัวที่ขันคู อยู่นะครับ เป็นกุกเดียวนะครับ ตัวสองกุกไม่ออกมานะครับผม ก็ น่าจะอยู่ใน สระว่ายน้ำนะครับ ตัวกุกเดียวนี้นะครับ ก็เจ้าสีก็จัดการไปได้นะครับผม ในบางครั้งนะครับนก มันเลือกที่จะเหยียบนะครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าไม่นกดินแล้วมันเลือกที่จะเหยียบนกดินนะครับ แต่ตัวนี้เลือกเหยียบพะเนียดนะครับผมครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับเจ้ามดแดงนะครับ แล้วก็เจ้ามดตะนอยนะครับ ผมเจ้าสีนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะพูดผิดไปว่าเป็นเจ้าโชคดีนะครับ เจ้าโชคดีตอนนี้ออกลูกมาแล้วนะครับสองตัวนะครับ พี่น้องครับ ก็ออกมาได้7 วันแล้วนะครับ ผม ก็ เพาะพันธุ์เอาไว้นะครับ ได้มีตัวแทนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกให้พี่น้องได้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้วันหยุดนะครับ หยุดนักขัตฤกษ์วิสาขบูชานะครับผมสำหรับพี่น้องที่ออกไปต่อนกนะครับ ก็ขอให้หมานๆนะครับ พี่น้องที่มีวันหยุดก็ขอให้มีความสุขนะครับผม วันนี้ผมก็จัดไปเลยวันวิสาไปได้1แต้มแล้วนะครับผม สวัสดีครับ